ละครสั้นเรื่องพ่อแม่รักน้องมากกว่าไปดูกันเลย หิว มีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยจังเลย แม่บ้านอยู่แหละ เฮ้ย ดีๆ เราขี้เกียจนอนนอกมากเลย โอ้ ห้องหนู ดีจังเลยพ่อ พ่อ พ่อ นี่ห้องหนูเหรอ อะไรไม่เห็นเลย เนี่ย ของน้องฮะ ของน้อง และแมวล่ะ ของน้อง และอันนี้ล่ะห้องน้ำใคร ของหนูไง อะไรเนี่ย ห้องน้ำน้องไงฮะทำไมหนูได้แค่ชักโครกเอง อันนี้ยาของหนูใช่ไหมที่หนูไปแต่ยาโรคหัวใจของน้องฮะ ทั้งหมดของน้องหมดเลย ฮะ และ พ่อลำเอียงมากกว่า โอ้ ก็แล้วแต่ค่ะหนูก็แล้วแต่ครับ พ่อรักน้องมากกว่า ลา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  อุ้ยทำอะไรอ่ะเธอ ไม่รู้สิ สั่งใครมาโวยวายอะไรแถวนี้อ้าวโมเดลกลับมาแล้วเหรอจริงค่ะแม่ อ้าวทำไมแม่ ทำไมน้องตัวสูงอ่ะ แม่ซื้อนมอะไรมาตอนนั้น น้องอยู่อนุบาล3เองนะ แม่ให้นมให้เขาอะไรกิน นมไอคิวไง ฮะของไม่ใช่นมบาบาบานมไอเอไง ฮะของโปรดหนูเลยนะ หนูอยากได้บ้างอ่ะแม่ ซื้อมาให้หนูหน่อยนะ กินนมโรงเรียนก็ขึ้นป.1 แล้วกินนมโรงเรียนก็จบป.2 แล้ว
เราก็เลยคิดว่าเออมันคล้ายๆกันกับไฟดีนะ เวลาที่เราฟังเสียง
แม่ลำเอียง
หรือลักษณะของการที่แบบจับตัวตึงมาชนกันมาปะทะกันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สมัยก่อนย้อนหลังกลับไปก็จะเป็นพวกสามแยกสี่แยกอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็เลยพูดกันเล่นๆว่าเป็นการเดบิวต์
ที่ลำเอียง
ก็คือสามดอกจิกก็คิดถึงพวกพี่ๆที่แบบก็แซ่บ ซ่าไม่แพ้กันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นนักร้องคุณภาพมากๆก็เลยได้
เดี๋ยวแม่จะ แม่ลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปหาเฮ้ยวันนี้ก็วันเกิดหนูแล้ว หนูจะเลี้ยงอะไรดีหนูอยากเอาตุ๊กตาสีชมพูค่ะ ช่วยหนูหน่อยนะแม่ วันนี้วันที่สิงหา ไม่ใช่วันนี้มกรา ไม่ใช่วันนี้เดือนกุมภา ฮะเดือนกุมภาหนูเกิดธันวานะ ใช่แล้ว เอ้าทำไมเห็นวันเกิดน้องวันที่18 กุมภา ทำไมแม่ให้อะไรของน้องหมดเลย ตอนนั้นน่ะ ตอนที่น้องเป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งหัวใจไง อยู่เนื้องอกไงเนื้องอกในหัวใจไง ตอนนั้นน้องผ่าตัดอยู่อะ หนูไม่เห็นน้องเลย ตอนที่หนูไปอยู่กับปู่กับย่าไง อ๋อเหรอหนูไม่เอาเลยหนูจะรักน้องแล้วตลอดไปแล้ว โอเค เป็นเด็กดีจังเลย ห้ามเล่นวิ่งกันนะในบ้านเนี่ย เดี๋ยวแม่จะไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปรีดผมก่อนนะ ไปเอาเงิน ดีกว่า ไปเล่นกันเถอะได้สิไปเล่นกัน ในที่สุดก็จะ เป็นยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย ยังไงก็จำไม่ได้หรอกเย้ เล่นกันดีกว่าแอะ